วันเปิดเทอมวันแรก เด็กผู้หญิงกลับมาสาย เธอไม่ทันได้เดินไปที่โต๊ะ จึงรีบหลบอยู่ใต้โต๊ะอาจารย์ อาจารย์หนุ่มหล่อเพิ่งเดินขึ้นมาบนแท่น ก็พบว่ามีนักศึกษาหลบอยู่ใต้โต๊ะ เมื่อเขาก้มลงไปดู เด็กผู้หญิงถึงได้รู้ตัว อีกฝ่ายกลับกลายเป็นสามีที่เธอเพิ่งแต่งงานฟ้าแลบด้วยเมื่อไม่กี่วันก่อน และการแต่งงานที่อายุห่างกันหกปีนี้ แท้จริงแล้วเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้ฝันแปลกประหลาด ในฝันเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก่อนตายมีชายชราแปลกหน้าปรากฏตัว และบอกเธอว่าเธอต้องแต่งงานกับผู้ชายที่เกิดในเวลาพิเศษ ถึงจะรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ เด็กสาวตื่นจากฝันร้าย และพบว่าอุบัติเหตุในฝันจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปี ในขณะนั้น พ่อแม่กำลังเร่งให้เธอตื่นไปเป่าเทียนวันเกิด แท้จริงแล้วเด็กสาวเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข มีพ่อแม่ที่รักเธอมาก และยังมีน้องชายฝาแฝดที่ดูเหมือนปากแข็ง แต่จริงๆแล้วใจอ่อนและตามใจพี่สาวสุดๆ พี่สาวน้องชายใช้นามสกุลตามแม่ จากนั้นพวกเขาก็นึกถึงช่วงเวลาดีๆในวัยเด็ก ทันใดนั้นเด็กสาวก็พบว่าในอัลบั้มรูปของบ้านเธอ มีชายชราคนนั้นในฝันของเธอปรากฏอยู่ เธอจึงถามแม่ด้วยความแปลกใจ เขาเป็นใครเหรอ นักต้มตุ๋น มีอะไรเหรอ ฉันเพิ่งฝันไป ในฝันมีตาแก่นี้ด้วย ปีนั้นไปไหว้พระที่วัด เจอผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นปรมาจารย์ด้านไสยศาสตร์ เขาบอกว่าน้องเสี่ยวเย่บ้านเรา อนาคตจะรุ่งโรจน์ บอกว่าดวงชะตาของเสี่ยววาถูกกด จะเจอภัยพิบัติครั้งใหญ่ อ่ะ นี่ เขายังบอกว่าในปีที่เธออายุ ยี่สิบ ปี ต้องหา คนที่เกิดปีฉลูเดือนวอก ผู้ชายที่เกิดวันเกงเชงแต่งงานแล้ว เท่านั้นที่จะรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ พ่อแม่ไม่เชื่อในคำทำนายที่ไร้สาระเช่นนี้ แต่ทั้งสามีและภรรยาไม่สามารถแบกรับความเสี่ยงที่จะสูญเสียลูกสาวไปได้ บังเอิญในเวลานั้น ลุงของเด็กผู้หญิงมาเยี่ยมหลานทั้งสองคน เห็นทุกคนในครอบครัวมีสีหน้ากังวล ทำหน้าเศร้า เลยถามด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่รู้สาเหตุแล้ว คุณลุงผู้รู้ทุกเรื่องก็นึกขึ้นได้ทันทีว่า ตัวเองรู้จักเด็กที่เกิดในเวลาพิเศษคนหนึ่ง แต่มีเพียงรูปถ่ายของเด็กคนนั้นตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งงานแล้วหรือยัง ก้นยังไม่ทันอุ่นเลย เขาก็รีบกลับไป สืบหาช่องทางติดต่อของอีกฝ่าย ลุงรีบส่งช่องทางติดต่อให้หลานสาวทันที จี้ชู นี่คือชื่อและเบอร์โทรของเด็กคนนั้น พวกเธอไปติดต่อกันเอาเองนะ ลุงใหญ่ยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะหลานชายคนโตยังไม่ได้แต่งงาน ลุงใหญ่ ไม่งั้นลุงลองเรียนพินอินดูไหม พิมพ์ได้ถูกต้องกว่านะ ได้เลยหลานชายคนโต ปีเก้าเจ็ด แก่กว่าผมหกปี ลองติดต่อไปก่อนแล้วกัน ทั้งสองคนนัดกันไว้ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงสิบสองโมงเจอกันที่ร้านไก่ทอด ผู้หญิงนั่งรออย่างกระสับกระส่าย ทันใดนั้นก็มีรถหรูขับมาจอดหน้าร้านไก่ทอด ต่อมาชายหนุ่มรูปหล่อเดินเข้ามาในร้าน แม้แต่ผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นคนขี้โน ก็ยังอดใจไม่ได้ที่จะมโนไปเล็กๆน้อยๆ นึกไม่ถึงเลย ผู้ชายคนนี้กลับเดินมานั่งตรงข้ามฉัน สวัสดีครับค่ะ ผมชื่อจี้สู่ สวัสดีค่ะฉันชื่อฮวาอี ไม่ชอบกินไก่ทอดเหรอ ผมนึกว่าเด็กๆอย่างคุณจะชอบกันทุกคน ตอนนี้ผมยังโสดครับ มีงานทำที่มั่นคง ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ราบรื่นดีแล้วเราจะไปจดทะเบียนสมรสกันเมื่อไหร่ดีครับ ฝ่ายหญิงก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะตกลงเรื่องจดทะเบียนสมรสปุบปับแบบนี้ เกือบสำลักน้ำลายตัวเอง เธอไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้แอบชอบเธอมาตั้งนานแล้ว ในตอนนี้ฉันได้รับโอกาสเช่นนี้โดยไม่คาดคิด จึงรีบนำพาตัวเองมาเสนอ เขายังรู้สึกขอบคุณตัวเองมาก ที่เกิดในช่วงเวลาพิเศษเช่นนี้ จึงมีโอกาสได้ครอบครองหญิงงาม ต่อมาหญิงสาวอ้างว่าเธอยังเรียนอยู่ จึงปฏิเสธที่จะอยู่กินด้วยกันหลังแต่งงาน ผู้ชายมองออกว่าเธอกำลังกังวล ก็เลยตอบตกลงทันที ตอนนี้มันเล็กเกินไปจริงๆ ประโยคนี้มันแปลกๆนะ ยันคุ้มชีวิตว่าไงก็ว่าตามนั้น ตอนนี้พ่อแม่ของเด็กสาวก็ร้อนใจอยู่ที่บ้าน กลัวว่าลูกสาวสุดที่รักจะถูกใครรังแก แถมลูกสาวยังพาคนคนนั้นกลับมาบ้านอีก ขอบคุณนะคะ ที่ยอมช่วยเสียว่าพวกเรา ไม่เป็นไรครับคุณป้า ซื้อ ตอนนี้ทำงานที่ไหนเหรอ ผมยังเรียนปริญญาเอกอยู่ครับ ต้องช่วยอาจารย์สอนด้วย แล้วต่อไปจะบริหารบริษัทที่บ้านครับ บ้านคุณทำธุรกิจบริษัทเหรอ ส่วนใหญ่ทำธุรกิจโรงแรม แล้วที่บ้านคุณรู้ เรื่องของเสี่ยววาพวกเราหรือเปล่า พ่อแม่ผมเห็นด้วยอย่างมาก แล้วคุณมีข้อเรียกร้องอะไรไหม ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะพยายามทำให้ได้ทั้งหมด ไม่มี การได้เกิดในวันนั้น ถือเป็นเกียรติของผม พ่อแม่ของฝ่ายหญิงพอใจ กับคำตอบของผู้ชายมาก หัวใจที่ห้อยอยู่ก็วางลงได้ ทันใดนั้นผู้หญิงก็ได้รับข้อความ และพบว่าเธอสอบตกในภาคเรียนที่แล้ว และฉันก็แค่ตกแค่สองคะแนนเอง อาจารย์ประจำวิชาป่วยเข้าโรงพยาบาล นั่นหมายความว่า คะแนนนี้เป็นคะแนนที่อาจารย์คนใหม่ ที่เป็นตัวแทนตรวจให้ เพราะงั้นไอ้คนบ้าที่ไหน ตรวจข้อสอบของฉัน ให้ฉันเพิ่มอีกสองคะแนนจะตายหรือไง ในตอนนั้นเธอยังไม่รู้ ครูตัวแทนที่หล่อเหลาในปากของเธอกำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอ และเธอกับผู้ชายคนนี้ รวมถึงน้องชายด้วย แท้จริงแล้วล้วนเป็นพรหมลิขิตจากชาติที่แล้ว ชายชราในความฝัน มีหน้าที่ดูแลเรื่องการเกิดใหม่ของเด็กๆ เดิมที่ก่อนที่เด็กผู้หญิงจะเกิดใหม่ เธอยังหาแม่ไม่เจอ แต่เขากลับรบเร้าอยากมีแม่คนเดียวกับน้องชายข้างๆ คุณตาเลยบอกว่าแม่ของน้องชายถูกกำหนดมาให้มีลูกคนเดียว ถ้าหนูไปอยู่กับแม่น้องหนูจะไม่ได้กินลูกอมนะ แต่เด็กหญิงก็ไม่สนใจ คุณตาเลยไม่มีทางเลือก จึงต้องหาคนอื่นมาดูแลเด็กหญิง ผู้พิทักษ์คนนี้ก็คือสามีของหญิงสาวในปัจจุบัน ก่อนจะจดทะเบียนสมรส ผู้ชายคนนี้ยังเตรียมของขวัญให้เธออย่างใส่ใจ ผมคิดว่าคุณยังเรียนอยู่ อาจจะไม่ชอบใส่แหวนแต่งงาน ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องหรอกค่ะ ที่คุณยินดีช่วยฉัน ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วค่ะ แต่ในทางกฎหมายแล้ว เธอใกล้จะเป็นภรรยาของฉันแล้ว ดังนั้นต่อไปไม่ว่าเธอจะต้องการอะไร ฉันก็สามารถให้เธอได้ ขอบคุณนะคะสร้อยคอสวยมากค่ะ หลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว ทั้งสองคนก็มีความสุข ทำอะไรไม่ถูก เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่รู้เรื่องความรักเลย และเส้นทางตามจีบภรรยาของผู้ชายคนนี้ยังอีกยาวไกล ฉันเหมือนแต่งงานกับเศรษฐีเลย บ้าจริงวะอีเธอคิดอะไรอยู่นะ เธอแต่งงานเพื่อเอาชีวิตรอดต่างหาก หลังแต่งงานเธอก็ยังเหมือนไม่ได้แต่งงาน ยังคงเป็นลูกสาวที่พ่อแม่ทนุถนอมเหมือนเดิม ก่อนพ่อแม่จะไปท่านยังไม่ลืมกำชับน้องชาย ให้ดูแลพี่สาวให้ดี ถ้าพี่สาวไม่มีเงิน ให้น้องชายบอกพ่อแม่ พ่อถึงขั้นบอกว่างานบ้านให้น้องชายทำก็พอ น้องชายก็รู้สึกจนใจ ไม่ไว้ใจลูกสาวขนาดนี้ งั้นก็อย่าไปเลย เฮ้ ไปไปเด็กคนนี้ จะสั่งอาหารข้างนอกไหม ฉันจะทำให้เธอกิน ต้องการให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องหรอกเธอตกวิชาไปแล้วนี่ รีบไปทบทวนซะ เธอรู้ได้ยังไง วันหนึ่งฉันว่างๆไม่มีอะไรทำ ก็เลยแฮ็กเข้าระบบอินเทอร์เน็ตของสำนักวิชาการ นับว่าไหนแน่ เทอมหน้าเรา จะเปลี่ยนอาจารย์ผู้สอนคนใหม่ ข้าราชการใหม่มักจะเข้มงวด ทำไงได้ ไม่ต้องห่วง เธอเรียนไม่จบหรอก พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูเธอแน่ๆ พี่น้องคู่นี้รักกันแบบกัดกันมาหลายปี มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว และผู้หญิงคนนี้ก็กระโดดโลดเต้นทุกวัน คิดจะอัดน้องชายอยู่ร่ำไป แม้แต่ชื่อในเน็ตยังเป็นอยากจะตีน้องทุกวัน และตอนนี้สิ่งที่เธอปวดหัวที่สุดคือการทบทวนบทเรียน เพราะฉันมักจะตื่นไม่ทัน เลยขาดเรียนตอนเช้าบ่อยๆ การทบทวนตอนนี้เลยเหมือนดูหนังสือภาษาเทพ แทบทุกข้อฉันก็ดูไม่เข้าใจเลย ไม่มีทางเลือกฉันเลยต้องลอกโจทย์ไว้ แล้วไปขอความช่วยเหลือในฟอรัมของมหาลัย ไม่คิดว่าจะมีคนมาตอบเร็วขนาดนี้ เก่งสุดยอดไปเลย